สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2564 มาเจอกันรอบเย็นนะครับ ก็ข่าวที่ 2 ของเราวันนี้นะครับ ผมมีข่าว 3 ประเด็นนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่ 1 นะครับ วันนี้พม่ายังระอุนะครับ กองกำลัง PDF และ CDF นะครับ ก็มีการโจมตีกองทัพพม่านะครับ หลายที่หลายแห่งด้วยกันนะครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ ไปทาคนนะครับ นายแบบของพม่านะครับ ก็ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับ ข่าวประเด็นที่ 3 นะครับ ทางโฆษกกองทัพพม่านะครับ พันเอกจอมินทุนนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่า ทูตพิเศษนะครับจากอาเซียนนะครับ อาจจะยังไม่ได้พบนางซูจีนะครับ ก็เนื่องจากนางซูจีนั้นนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวขึ้นศาลอยู่นะครับ ครับนะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้สถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังร้อนระอุนะครับ มีการโจมตีของกองกำลัง PDF หรือว่า CDF ต่างๆ อยู่นะครับ ก็มีการโจมตีหลายที่หลายทางด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับ วันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2564 สถานการณ์ในประเทศพม่านะครับ ก็ยังร้อนระอุนะครับ โดยกองกำลังต่อต้านคณะรัฐประหารนะครับ จับอาวุธปะทะกองทัพพม่านะครับ ก็ยังยืดเยื้อนะครับ ทุกภูมิภาคนะครับ ไร้วี่แววยุตินะครับ สำนักงานข่าวในพื้นที่รัฐพม่า หรือว่าในพื้นที่ประเทศพม่านะครับ ก็มีการออกมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ถึงสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ ภายใต้การนำของกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็วันนี้การสู้รบยังมีอยู่ทุกภูมิภาคนะครับ ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันนะครับ เนื่องจากกองกำลัง PDF และ CDF ต่างๆ นะครับ มีการเข้าโจมตีสถานีตำรวจพม่า และฐานทัพของกองทัพพม่านะครับ สำนักงานของกองทัพพม่าในพื้นที่เมืองหลงครับพี่น้องครับ ในพื้นที่รัฐมัณฑะเลย์ และในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ 8 เดือนนะครับ ก็ครบ 8 เดือนนะครับ หลังการโค่นล้มรัฐบาลของนางซูจี รัฐบาลทหารพม่านะครับ พบว่าตัวเองติดอยู่ในทางตัน เลยไม่สามารถขบถขยี้นักสู้ต่อต้านการปกครองของตัวเองที่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะโค่นล้มกองทัพนะครับ วันนี้นะครับก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่ ในภูมิภาคนะครับ ในประเทศพม่านะครับ ทางกลุ่ม PDF นะครับ ก็กล่าวว่าเราจำเป็นต้องฉลาดในเรื่องของเวลาและแผนการ สมาชิกของกองกำลังป้องกันประชาชนท้องถิ่นกล่าวกับสำนักข่าวในประเทศพม่านะครับ ก็ใน พื้นที่ ในภูมิภาคนะครับ ในประเทศพม่าวันนี้มีกองกำลังต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ กลุ่ม PDF หรือว่า CDF ต่างๆ นะครับ ที่ ก่อตั้งขึ้นมานะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าและอาวุธปืนต่างๆ นะครับ ก็ได้รับ การสนับสนุนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ก็ ออกมาแถลงข่าวหรือว่าออกมา เผยแพร่นะครับ ก็บอกว่ามีงบประมาณนะครับ จะให้กับกองกำลัง PDF นะครับ ประมาณ 800 ล้านเหรียญของ สหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นเงินจำนวนมากทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้และโค่นล้ม กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ก็มาดู ข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหว ของนายแบบชาวพม่านะครับ ก็ที่เป็นขวัญใจของ ชาวหลายท่านหลายคนนะครับ ใน ประเทศพม่านะครับ และในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็วันนี้ ทางไป่ทาคนหรือว่าไป่ทากองนะครับ ก็ยัง อยู่ในเรือนจำนะครับ ในพม่าอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ออกจากเรือนจำแต่อย่างใดนะครับ ก็ วันนี้มีทนายความ ส่วนตัวของไผ่ทาคนนะครับ ก็ออก มาแถลงข่าวนะครับ บอกว่า ไผ่ทาคนนะครับ อาจจะต้องจำคุกอีกประมาณ 6 เดือนครับพี่น้อง ถึงจะได้ออกมาจากเรือนจำนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ หลังจากวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะครับ นายแบบหนุ่มชื่อดัง จากพม่านะครับ ที่คนไทยและคนในประเทศพม่านะครับ ต่างก็รู้จักกันดีนะครับ ไปทาคนหรือว่าไปทากองนะครับ ก็ได้ถูกทหารพม่านะครับ เข้าจับกุมที่บ้านพักของเขานะครับ ในพื้นที่ นครย่างกุ้งนะครับ ตามข้อหาที่รัฐบาลทหารพม่าได้กล่าวหาว่าเจ้าตัว ทำการหมิ่นประมาท รัฐบาล หรือว่าคณะรัฐประหารนะครับ เลยมาตรา 505 แห่งประมวลกฎหมายพิธีพิจารณาความอาญาของประเทศพม่านะครับ จากนั้นนะครับเจ้าตัวก็ได้ถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำ ซิงชิบนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ได้เกิดรัฐประหารในประเทศพม่าและได้จับกุม นางองซานซูจีนะครับรวมถึงบุคคลที่ อยู่ในพรรค และผู้สนับสนุนพรรคสันนิบาตแห่งชาติหรือว่า NLD หลายคนหลายท่านด้วยกันนะครับ ทำให้ประชาชนออกมาเรียกร้องกันตามท้องถนนนะครับเป็นจำนวนมากนะครับพร้อม แสดงสัญลักษณ์ เชิงคัดค้าน การยึดอำนาจของกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับก็ซึ่งนายแบบ ชาวพม่านะครับไผ่ทาคนหรือว่าไปทาคนนะครับก็เป็น อีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ยอมรับการมาของคณะรัฐประหารและ กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับก็ทำให้ ทางนายแบบซื่อลังชาวพม่านะครับไปทาคนนะครับก็ถูกจับกุมไปตั้งแต่เดือน เมษายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับก็ยังไม่ไล่ออกจากเรือนจำนะครับทางทนายเผยว่าทาง ไปทาคนนะครับก็อาจจะต้องอยู่ในเรือนจำ ต่อไปอีก6 เดือนนะครับถึงจะไล่ ออกมาจากเรือนจำนะครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหว ล่าสุดนะครับสำหรับนายแบบชาวพม่านะครับที่ คนในประเทศพม่าและในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ต่างก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับก็เคยมาประเทศไทย ก็เคยมานะครับก็ ไปอีกหลายที่หลายทางนะครับสำหรับนายแบบชาวพม่านะครับก็วันนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำในประเทศพม่านะครับก็ วันนี้นะครับก็ฉลองวันเกิดที่ในเรือนจำนะครับพี่น้องครับก็ อายุนะครับ ประมาณ25 ปีนะครับสำหรับนายแบบ ซื่อหลังชาวพม่านะครับอายุ ครบรอบ25 ปีนะครับพี่น้องครับก็ฉลองวันเกิดในเรือนจำนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของนครย่างกุ้งนะครับ ก็ต้องอยู่ในเรือนจำต่อไปอีก6 เดือนนะครับนี่ก็เป็นทนายความส่วนตัวของ ไผ่ทาคนกล่าวนะครับก็รอ ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำในประเทศพม่านะครับไม่ใช่มีแค่นายแบบนะครับมี นักร้องนะครับ ก็มีนะครับลาลาก็มีนะครับก็มี ทุกสาขาอาชีพนะครับที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศพม่านะครับประมาณ 3,000 กว่าชีวิตนะครับพี่น้องครับวันนี้ ก็รอ ที่จะออกจากเรือนจำนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ออกนะครับก็รอ กันต่อไปนะครับพี่น้องครับ นะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 3 กันต่อนะครับ วันนี้ทางโฆษกของกองทัพพม่านะครับ พันเอก จอมินทุนนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าว บอกว่าตัวแทนทูตพิเศษนะครับ จากอาเซียนนะครับ ไม่น่าจะได้พบกับนางซูจีนะครับ นางซูจีวัย 76 ปีนะครับ เนื่องจากเหตุผลนะครับ บอกว่าอยู่ระหว่างพิจารณาคดีหลายคดีด้วยกันนะครับ ที่ทางกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ที่ทำคดีให้กับนางซูจีนะครับ ก็มีหลายคดีด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ สำนักข่าวในประเทศพม่านะครับ ก็ออกข่าวไว้นะครับ บอกว่ารัฐบาล โฆษกของกองทัพพม่านะครับ ก็คือพันเอก จอมินทุนนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่า ทางทูตพิเศษนะครับ ประจำอาเซียนนะครับ ก็ไม่น่าจะยังไม่ได้พบหารือกับนางซูจีนะครับ เนื่องจากนางซูจีนั้นอยู่ระหว่างพิจารณาคดีอยู่นะครับ ก็มีหลายคดีด้วยกันนะครับ สมาคมประชาชนแห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ถูกกดดันจากทั่วโลกให้ช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตในพม่า นี่เป็นประเทศสมาชิกและมีผู้เสียชีวิตจากความรุนแรงการรัฐประหารนะครับ กว่า 1,100 ชีวิต ตามการระบุของกลุ่มสังเกตการณ์ในประเทศพม่าหรือว่า AAPP นะครับ ที่เคยออกมาแถลงข่าวไว้นะครับ เอรีวัน ยูซอฟนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศคนที่ 2 ของประเทศบรูไนนะครับ ที่ได้รับเลือกเป็นทูตของกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เรียกร้องเข้าถึงทุกฝ่ายอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อเขาเดินทางมาเยือนอย่างประเทศพม่านะครับ แต่ทางโฆษกของคณะรัฐประหาร หรือว่าโฆษกของกองทัพพม่านะครับ ก็กล่าวว่าเป็นการยากนะครับ ที่จะอนุญาตให้พบหารือกับนางซูจีนะครับ เขาให้เหตุผลว่าเนื่องจากนางซูจีนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีอยู่นะครับ น่าจะเป็นข้อกล่าวอ้างของคณะรัฐประหารและกองทัพพม่ามากกว่านะครับ ที่ไม่ยอมอนุญาตนะครับ ให้ทูตพิเศษนะครับ จากอาเซียนนะครับ ได้เข้าพบหารือกับนางซูจีนะครับ ในวัย 76 ปีนะครับ เราจะอนุญาตให้มีการประชุมหารือกับหน่วยงานราชการนะ จอมินทุนกล่าวนะครับ ทางจอมินทุนยังกล่าวเสริมด้วยไม่ไล่รายละเอียดว่าพม่าจะอนุญาตให้ทูตพิเศษผู้นี้เดินทางเยือนได้เมื่อไหร่นะครับ ก็ยังไร้วี่แววหรือว่าไร้ความตอบนะครับ ก็ยังไม่ให้ความตอบที่แน่ชัดนะครับ บอกว่า จะให้พบนางซูจี ได้หรือไม่นะครับเขาก็ยังไม่ได้ตอบนะครับก็ ยังไม่แน่ชัดหรือว่าไม่แน่นอนนะครับสำหรับการที่ทูตพิเศษ ประจำอาเซียนนะครับที่จะเข้าพบกับนางซูจีนั้น ก็ยังไร้วี่แววนะครับยังไม่แน่นอนนะครับว่าเขาจะให้พบหรือไม่นะครับ ทางทนายความของนางซูจีนะครับกล่าวว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับนางซูจีไม่ได้รับความร้องขอพบนะครับเนื่องจากองค์กรท้องถิ่นต่างประเทศแต่อย่างไรนะครับนี่ก็เป็น ความเห็นนะครับจากทนายของนางซูจีนะครับก็บอกว่าไม่ได้มีการที่จะขอเข้าพบนางซูจี แต่อย่างไรนะครับ หากไม่มีการพบหารือกับนางซูจีก็จะไม่มีผลพันใดๆพวกเขา สามารถก้าวไปอีก ขั้นของการดำเนินการเจรจาได้ ก็ต่อเมื่อได้รับความ พัง จากสองฝั่ง สองฝ่ายแล้วนะครับ นักวิเคราะห์การเมืองกล่าวนะครับ ทางพลเอกจอมมินทนนะครับก็เป็นผู้นำคณะรัฐประหารหรือว่าโฆษกของ กองทัพพม่านะครับก็ให้คำมั่นว่าจะจัดการเลือกตั้งและยกเลิก สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับพ.ศ. 2566 ซึ่งจะขยายจากการกรอบเวลาเริ่มนะครับที่ให้ไว้ ไม่นาน ไม่เกิน1ปีนะครับก็ขยายเป็น2ปีนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็น ข้อกล่าวอ้างและข้อแก้ตัวของคณะรัฐประหารนะครับตอนแรกบอกขอเวลา1ปีครับพี่น้อง แต่วันนี้เลื่อนไปเป็น2ปีนะครับก็ ถ้าถึงครบ2ปีนะครับก็จะมี ข้อแก้ตัวยังไงออกมาอีกนะครับก็รอรู้และเราติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ ทางกองทัพพม่าและกบฏมีนองลายนะครับถ้าถึงปีพ.ศ. 2566 จะมีการคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่นะครับก็ยังไม่มี ใครรับรองนะครับและนักวิเคราะห์วิจารณ์ทางการเมืองในประเทศพม่านะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับปีพ.ศ. 2566 ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ